สวัสดีครับ สวัสดีที่พี่ที่สนใจรถเข้าใหม่มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับปานปิเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ 2 คันครับมานำเสนอแบบ ตัวน่าสนใจเลยนะครับคันนี้ 2 คันนี้นะฮะจะเป็นตัว Civic ครับตัว FC นะฮะเป็นปี 2020 กับปี 2021 ครับราคาเนี่ยบอกเลยว่าดีหายจากป้ายแดงไปประมาณ 400,000 บาท 300,000 บาทนะฮะใครที่สนใจนะสีบรอนซ์เงินตัว EL นะครับไมล์หลักหมื่นทั้งคู่เลยนะฮะใครหาอยู่วันนี้ผมพามารับชมแล้วนะฮะใครสนใจนะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาครับโทรมาที่ 0825713369 มีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ครับโปรโมชั่นเครื่องเกียร์นะแถมประกันเครื่องเกียร์ครับซื้อ Honda นะครับเข้าศูนย์ Honda ได้เลย 1 ปีนะครับรวมถึงนะฮะแล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษเนาะช่วงลงช่วงล่างผมเช็คให้หมดนะฮะยางเยิงนะฮะถ้าปีลึกเกินไปผมเปลี่ยนให้ใครสนใจนะครับหยิบมือถือขึ้นมาฮะโทรมาที่เบอร์ 0825713369 ได้เลยครับนะฮะสองคันนี้ครับเป็น Civic FC ทั้งคู่นะฮะคันแรกเนี่ยเป็นปี 2020 ครับเลขไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กิโลครับราคาขายนะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ 859,000 บาทครับปลายปี 2020 859,000 ได้เป็นตัว EL นะฮะไมล์ 80,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,500 บาทสำหรับตัวนี้ฟังก์ชันครบแน่นอนครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะฮะและที่สำคัญนะตัวนี้นะฮะได้ปีใหม่ปลายปี 2020 ทะเบียน 3822 ครับนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนถูกจัดยอดได้เต็มครับเป็น Honda นะฮะ Honda Civic FC นะครับและได้เป็นตัว EL นะฮะได้ในเรื่องของนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะฮะเดิมทุกจุดเลยเคาะไปสีบางเดิมเหลี่ยมสันคมนะฮะไม่มีบุบเห็นไหมไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนมาให้แล้วไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้กระจังหน้าเคลือบโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะรถสวยพร้อมใช้นะครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะแนบชิดสนิทครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วยล้อแม็กสวยครับเป็นสีเทากันฮะได้ยาง Bridgestone มาให้แล้วนะและที่สำคัญตัวนี้ได้ยางปี 24ยางปีใหม่มากพี่นะครับแล้วก็ได้ยางแบนหลักครับนะฮะยางแบนหลักนะได้ยาง Bridgestone นะตัวนี้สวยจริงครับแล้วก็ด้านข้างครับเหลี่ยมสันคมไม่มีบุบเลยกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับ LaneWatch ตรงนี้นะฮะนี่นะฮะแล้วมีไฟเลี้ยวด้วยกระจกก็ไม่แตกนะฮะแล้วก็ในเรื่องของกระจกด้านหน้าครับได้เป็นโลโก้ Honda ชัดเจนครับไม่แตกนะฮะไม่ได้เปลี่ยนมานะครับรวมถึงนะฮะบนนี้นะครับได้ต่อภาษีมาให้แล้วครับถึง 17 กันยานะฮะบนหลังคานะครับตัวนี้ 17 กันยา 69 นะบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับกระจกด้านข้างเดิมทุกจุดนะฮะแล้วก็ที่เปิดมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมเป็น keyless คู่หน้ามาดูภายในนิดนึงพี่นะครับภายในได้เป็นโทนสีดำจอ touch screen มีมาให้ครับคอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นแบบ bucket seat ครับเป็นหุ้มหนังมาผิวเรียบนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีให้ครบครับ cruise control มีมาให้นะสำหรับตัวนี้ คุณดูสภาพต่างๆ ฟังก์ชันพร้อมใช้แบบนี้ โอ้โห อย่างสวยนะฮะ จอทัชมีมาให้ แอร์ออโต้ช่องเก็บของต่างๆครับ มีในเรื่องของเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะฮะ และที่สำคัญนะฮะ นี่เห็นไหม สวยจริงนะครับเบาะหนังสีดำเต่งๆตึงๆนะฮะเต่งตึงเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกด้านหลังก็เดิมนะฮะตัวนี้นะครับเห็นไหมโลโก้ Honda ชัดเจนด้านหลังช่องไฟต่างๆ ติดพรมนะฮะเป็นพรมเขาเรียกว่าเป็นผ้ายางรองพื้นมาให้แล้วนะฮะกันรอยนะฮะตัวนี้ค่อนข้างดีครับเบาะหนังด้านหลังครับเดี๋ยวรอ QC นิดนึงนะตัวนี้นะฮะโครงสร้างนะฮะเดิมนะครับโครงสร้างด้านหลังโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวแกะให้ดูด้านหน้านะเม็ดอาร์คเรียงครบเลยอยู่ครบอยู่สวยแบบนี้นะครับนี่คือสภาพแรกเข้าเรายังไม่ได้ไปสปาใดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้สปาใดๆนะฮะให้ดูเม็ดอาร์คนะนี่ เห็นไหมฮะอยู่ครบเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าไปตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะแม็กล้อหลังครับไม่มีรอยปีนนะครับแล้วก็ รูปไฟตัว C ชัดเจนนะฮะแล้วมีในเรื่องของ ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง2จุดนะครับ สวยเลยกล้องถอยมีมาให้นะครับป้ายทะเบียนพี่ได้ป้ายนี้เลยนะ เปิดเข้ามาดูด้านในครับด้านในเนี่ยด้านในฝาท้ายนะฮะด้านในท้ายค่อนข้างกว้างนะยางอะไหล่ชุดแม่แรงอยู่ครบแบบนี้นะครับสภาพดีมากนะครับใครที่มองหารถที่สภาพใช้งานได้เลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับแนะนำให้ติดต่อผมมานะครับผมคัดเกรดให้นะฮะถ้าเกิดว่าพี่จะเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับพี่เมมเบอร์ผมไว้นะครับแล้วก็เอาเข้าไปค้นหาทางไลน์นะครับทางไลน์นะพอขึ้นไลน์พี่ถามเลยนะครับว่าขอแผนที่หน่อยนู่นนี่นั่นแต่ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะพี่จะได้เซลล์ที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ได้รู้เรื่องรถเลยนะครับดูแลนะครับบางคนก็อาจจะโชคดีก็อาจจะเจอคนที่ ดูเรื่องรถหน่อยนะครับดูแลพี่แต่ถ้าพี่โทรหาผมพี่ได้ผมดูแลนะครับตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์นะฮะรวมผมส่งมอบรถด้วยตัวผมเองนะครับถ้าใครสนใจหยิบมือถือขึ้นมานะโทรมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับนะฮะเบอร์ด้านล่างนี่แหละฮะเบอร์ 0825713369 นะครับกระจกด้านข้างครับเดิมทุกจุดนะฮะเปิดเข้ามาดูภายในนะครับนะฮะฟังก์ชันครบโครงสร้างต่างๆนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะฮะเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะนี่ สภาพดีจริงนะครับได้ไปไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะกระจกเดิมทุกจุดนะครับนี่คือ Honda Civic FC นะครับได้ในเรื่องของ Push Start มาให้แล้วนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังเพิ่มเสียงลดเสียงครับสั่งงานด้วยเสียงแล้วได้เป็นกุญแจแบบนี้ นี่คือกุญแจ keyless ของเขานะฮะแล้วก็นี่ เห็นไหมฮะเหยียบสตาร์ทครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับนี่หน้าจอ MID เนี่ยมันค่อนข้างตัวท็อปเนาะเลขไมล์ 89,000 กิโลเนี่ยผมว่าถือว่าใช้งานน้อยนะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำนะครับปุ่ม multifunction นะ cruise control หน้าจอ touch screen มีให้ครบนะฮะสำหรับตัวนี้คุณดูนะฮะนี่คือ Air Auto สามารถกดได้นะ Air Auto สามารถเพิ่มได้แบบนี้ หรือจะกดเป็น auto ก็ได้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของเกียร์ออโต้นะฮะอันนี้กระจกมองหลังครับ ตัดแสงอัตโนมือนะฮะม่านบังแดดมีให้ครับ เปิดเข้ามาก็มีกระจกให้ด้วยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังโทนสีดำสลับสีเบจแบบนี้นะครับเสา A ความเป็นสีเบจมีแอร์แบ็กอยู่ในเสาครับ ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury แน่นอนฮะตัวนี้นะฮะใครสนใจนี่ นะครับสวยมากนะสวยมากนะครับ ฟังก์ชันครบนะสนใจทักหาผมได้นะครับ โทรมา หยิบมือถือขึ้นมาครับ โทรมาที่ 0825713369 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ไปดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็เป็นตัว EL เหมือนกันนะฮะแต่ได้ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นปีใหม่กว่า ปี 2021 นะฮะเมื่อกี้ปี 20 เนาะไมล์ 80,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทครับ ราคาขายอยู่ที่ 629,000 บาทนะฮะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันมาล็อตเดียวกัน แต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นของปลายปีนะเพราะจริง ๆ แล้วโฉมเนี่ยเลิกผลิตตอนปี 20 แต่คันนี้มันลดที่ค้างมานะครับถึงปี 21 แล้วก็เลยได้จดปี 2021 นะฮะราคากลางเนี่ยใช้เป็นของไอ้นี่เลยนะจัดยอดได้เต็มแบบท่วมล้นๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับใครที่อยากได้รถมือ 2 ดีๆ สภาพดีๆ สักคันนะฮะโทรหาผมครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ โทรมาที่ 0825713369 ก่อนเข้ามานะครับผม add ไลน์ผมมาหน่อยขอแผนที่กับผมได้นะผมดูแลเองตั้งแต่จองยันจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ จองจัดไฟแนนซ์แล้วก็ลูกค้ารับรถนะฮะส่งรถมอบรถถึงมือลูกค้าเองด้วยนะครับ และ ถ้าเกิดพี่โทรเข้าส่วนกลางเนาะพี่จะได้ เซลล์ที่ไหนไม่รู้ดูแลนะครับ อาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถจริง ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้เจอนะครับเซลล์ที่รู้เรื่องรถจริง แต่ถ้าพี่โทรหาผมแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะมาดูรายละเอียดตัวรถกันครับคันนี้ปี 2021 เลขไมล์50,000 กิโลนะครับเลขไมล์50,000ครับสีบางเดิมนะฝากระโปรงหน้าครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกันนะครับทะเบียน 4683 พี่ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะ จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับ ช่องไฟต่างๆแนบชิดนะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับล้อแม็กนะฮะสีเทากัน ตัวนี้ได้ยางดันลอปนะรอบที่แล้วเป็นยาง Bridgestone นะยางดันลอปปี 23 ครับโอ้โห สองคันนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะไม่ธรรมดาจริงนะครับนี่เห็นไหมเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะลั่นข้างไม่มีบุบเลยนะครับ กระจกนะฮะเดิมทุกจุดนะโลโก้ Honda ชัดเจนนะครับ มีในเรื่องของนี่ภาษีครับ ผมต่อให้แล้วนะ ถึง 23 คันสิงหาคม 69 ครับบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ ช่องไฟต่างๆนะฮะบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับ สภาพนี้นะภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะกริบกว่าคันเมื่อกี้เนาะนะฮะค่อนข้างที่จะกริบกว่าเพราะว่าตัวนี้ได้ไมล์แค่ 50,000นะฮะคอนโซลกลางนะครับผมตรงนี้เป็นหุ้มหนังมาให้แล้วนะฮะหุ้มหนังมาแล้วก็มีในเรื่องของ bucket seat นุ่มๆเลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับจอ touch screen ฮะมีให้ครบเหมือนกันนะครับ สภาพดีนะฮะได้ในเรื่องของด้านข้างเดี๋ยวให้ดู เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงครบเลยนะครับเรียงครบอยู่ครบแบบนี้นะครับเรียงสวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับสภาพดีจริงนะครับ กระจกครับเดิมทุกจุดนะ เดิมทุกจุดนะครับ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพชรยนต์ไม่เคยเอารถย้อมแมวมาขายนะ ถ้าเกิดตรวจพบเจอนะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนฮะที่บอกว่าไม่เคยนำรถย้อมแมวมาขายเพราะอะไรครับ เพราะว่านะฮะเพชรยนต์นะครับขายรถมา 26 ปีครับไม่เคยโดนร้องเรียนเลยนะครับหัวน็อตทุกจุดนะฮะนี่จุดเชื่อมต่อด้านข้างครับแนบชิดแม็กไม่มีรอยปีนนะครับไฟท้ายสวยๆเซ็นเซอร์ด้านท้ายคันนี้มีมาให้คันเมื่อกี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะ ฮะมีกล้องถอยให้นะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมค่อนข้างใจดีติดเซ็นเซอร์มาให้แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อ่ะยางอะไหล่นะครับ รวมถึงชุดแม่แรงอยู่ครบด้านหลังก็กว้างมากเลยนะ ช่องเก็บของต่างๆเนี่ยสามารถขนของได้เยอะนะครับขนของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่ ด้านท้ายครับตัว C ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของจุดเชื่อมต่อด้านท้ายแนบชิดครับล้อแม็กไม่มีปีนนะสำหรับตัวนี้นะครับ มีในเรื่องของนี่ กระจกแท้นะฮะกระจกแท้ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับเรียงสวยใครได้คันนี้ไปนะรับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเอากุญแจก่อนนะครับกุญแจจะเป็น keyless แบบนี้นะครับ keyless แบบนี้เห็นไหมนะฮะแล้วก็กระจกเดิมเปิดเข้ามาดูให้ดูโครงสร้างก่อนนะฮะก่อนที่จะไปดู สตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยเลยอยู่ครบแบบนี้ครับนะฮะใครสนใจใครหาอยู่นะฮะสองคันนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ หน้าจอ MID ฮะขนาดใหญ่ทำงานก็ระบบเหมือนกันนะฮะระบบเหมือนกันเลขไมล์59,000 กิโลครับถือว่าใช้งานน้อยพวงมาลัยหุ้มหนังครับปุ่ม multifunction มีให้ครบ cruise control มีมาให้ engine start ครับโหมดต่างๆด้านล่างให้มีให้กดนะฮะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เป็นพลาสติกนะแต่ด้านในเนี่ยจะเป็น bucket seat มานะหน้าจอนะครับ touch screen ได้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับขออภัยนิดนึงกล้องนะครับรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้ครับช่องเก็บของต่างๆมีให้ครบนะฮะเกียร์ออโต้นะครับเบรกโฮนะฮะเบรกมือไฟฟ้านะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงอัตโนมือนะครับมีมาให้แล้วนะฮะม่านบังแดดก็มีไฟส่อง มีกระจกให้แบบนี้เสา A เป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะครับมีในเรื่องของแอร์แบ็กอยู่ในเสาแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้นะครับไม่ได้หา มาง่ายๆนะแอร์แบ็กครบๆนะฮะใครสนใจนะครับรีบจัดได้เลยครับแผงปรับรถกระจกครับ เป็นออโต้คู่หน้ามาให้แล้วมี central lock ครับปุ่มล็อกกระจกครับปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้เปิดฝาท้ายในนี้นะฮะนี่ค่อนข้างที่จะเดิมทุกคันเลยนะครับสนใจคันไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ กดหยิบมือถือขึ้นมาครับโทรมาที่ 0825713369 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะยินดีเลยนะครับตั้งแต่จองจัดไฟแนนซ์รวมถึงนะฮะส่งมอบรถด้วยตัวท่านเองด้วยมือผมเองถึงตัวท่านเลยนะครับใครสนใจอยากให้ผมดูแลนะฮะก็เมมเบอร์ผมไว้นะครับแล้วก็ หรือ add ไลน์มานะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะ พี่จะได้เซลล์ที่ไหนไม่รู้นะครับ ดูแลอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถจริงเท่ากับผมก็ได้ หรือถ้าพี่โชคดีหน่อยพี่ก็อาจจะเจอคนที่รู้จักรู้เรื่องรถจริงนะครับ แต่ถ้าพี่โทรหาผมแล้วพี่ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะฮะใครสนใจนะครับมานะครับ มาต่อติดต่อกันมาหยิบมือถือขึ้นมาครับโทรมา 0825713369 ได้เลย ยินดีให้บริการทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่สวัสดีครับ